สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยกลับมากับการรีวิวหนังโหดอีกแล้วนะครับเป็น EP ที่2นะเพราะว่ามีเพื่อนๆที่คอยติดตามดูกันอยู่นะตอนแรกกะว่าจะทำเล่นๆเฉยๆแล้ววันนี้เนี่ยเรื่องราวที่เดมอนจะนำมารีวิวหรือนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับจริงๆมันไม่เชิงว่าเอามาเล่านะมันเหมือนเอามาแนะนำมากกว่าเชิงแบบรีวิวสั้นๆละกันเพื่อให้เพื่อนๆไปดูกันจะไม่มีการ spoil เนื้อหาสำคัญแต่อย่างใดเลยนะครับจะเป็นเพียงแค่แนะนำแล้วก็บอกเล่าบอกต่อให้เพื่อนๆไปดูกันเท่านั้นเองเพราะว่าเรื่องราวที่เดมอนไปเจอมาแต่ละเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่ามันเข้มข้นเลยอยากจะอวดกับทุกคนจริงๆนะครับซึ่งหนังในวันนี้ที่ไดมอนจะมาบอกเนี่ยก็คือมัมอำมหิตหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ Run นั่นเองเนี่ยตอนนี้เวลาที่ไดมอนเพิ่งอัดเนี่ยก็คือเพิ่งจะดูจบเลยนะครับก็เลยอยากจะรีบมาแบบ react หรือว่ามาบอกความรู้สึกเลยหลังดูแบบเพิ่งผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนี่เองนะที่เพิ่งดูไปหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นหนังที่เกี่ยวกับว่ามีเด็กอยู่คนนึงนะครับที่เธอเนี่ยเกิดมาด้วยภาวะอาการเหมือนประมาณว่าเป็นเบาหวานเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเป็นอัมพาตเป็นโรคร้ายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยซึ่งจริงๆแล้วในตอนที่เธอเกิดมาเนี่ยเธอเกิดมาเหมือนกับว่าตัวเล็กนิดเดียวนะต้องใช้เหมือนกับเครื่องช่วยเพื่อให้พยุงชีวิตต่อตั้งแต่เพิ่งคลอดออกมาจากแม่ของเธอเลยนะครับซึ่งแม่ของเธอเนี่ยก็ประคบประหงมเลี้ยงเธออย่างดีเลยนะเธอก็โตมาอย่างมีความสุขแหละเพราะว่าแม่เธอเนี่ยเลี้ยงมาด้วยความรักนะครับถึงแม้ว่าเธอจะมีอาการพิการนะโดยที่ในหนังเนี่ยเขาจะให้เราเห็นประมาณว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับซึ่งเลี้ยงลูกมาด้วยตัวของเธอเองคนเดียวแล้วลูกเนี่ยจะต้องนั่งรถเข็นมาตั้งแต่เด็กซึ่งมันก็มีการปูเรื่องมานะครับว่าลูกนะครับจะต้องอยู่ภายในบ้านของตัวเองอย่างเดียวนะเพราะว่าไม่สามารถไปโรงเรียนได้เนื่องด้วยอาการแพ้ด้วยโรคต่างๆอะไรที่เธอเป็นเนี่ยแหละโดยที่แม่นะครับก็พยายามสรรหาทุกอย่างมานะอุปกรณ์ต่างๆหนังสือมาสอนที่บ้านทำอาหารที่บ้านซื้อทุกอย่างมาใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้าน 100% นั่นเองนะครับแต่มันก็จะมีการที่แบบเปรยความผิดปกติของบ้านหลังนี้อยู่หลายๆอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นลูกเนี่ยไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้ลูกไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ลูกไม่สามารถออกนอกบ้านได้ที่สำคัญนะครับลูกไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับคนนอกบ้านได้ มันก็จะเริ่มมีความแบบ น่ากลัวขึ้นมาแล้วซึ่งนั่นว่าต้องบอกเลยนะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทำไมเราเพิ่งมาเคยดูวะทั้งที่มันเป็นหนังแบบออกมาหลายปีแล้วนะนึกว่าไปเจอมาใน Netflix นะเพิ่งได้มีโอกาสได้ดูนะครับก็เลยได้รู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้เนี่ยจริงๆอย่างที่เมื่อกี้เปรยไปใช่ไหมว่ามันเริ่มมีแบบจุดที่เป็นข้อผิดปกติของบ้านหลังนี้แล้วนะว่าทำไมแม่เขาถึงห้ามลูกทำนู่นห้ามลูกทำนี่ทั้งที่ลูกมีอาการพิการหรือว่ามีอาการผิดปกติแบบนี้เนี่ยจริงๆน่าจะทำส่งเสริมให้ลูกไปเข้าสังคมหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคนก็น่าจะคิดแบบนั้นเพียงแต่ว่ายิ่งหนังเนี่ยดำเนินไปมันก็จะดำเนินผ่านตัวละครลูกนะครับว่าลูกเนี่ยจะค่อยๆแกะปมตัวเองนะว่าเอ๊ะทำไมแม่ฉันเนี่ยถึงเอายาแบบนี้มาให้ฉันกินทุกวันเลยแล้วทำไมฉันถึงอาการไม่ดีขึ้นเลยอะไรแบบนี้นะลูกจะเป็นตัวสงสัยในตัวเองนะแล้วก็สงสัยในตัวแม่แล้วก็ลูกเนี่ยก็จะเริ่มไปตามสืบนะครับมันน่าติดตามทุกตอนเลยนะเพราะว่าลูกมีการแบบค่อยๆไปสืบจากการที่ไปโทรศัพท์หาคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ไม่สามารถโทรได้เพื่อนๆเนี่ยต้องไปดูในเรื่องนะเพราะว่าไม่รู้จะ spoil บอกยังไงว่ามันสนุกขนาดไหนเพียงแต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาเล่น อารมณ์ผ่านตัวละครแม่นะครับซึ่งแม่เนี่ยพอเราดูไปสักพักเราจะรู้สึกได้ว่าเธอน่าจะมีอาการทางจิตบางอย่างนะเธอโผล่มาแต่ละซีนเนี่ยสมมุติว่าลูกเนี่ยมาแอบเล่นอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะ search ชื่อตัวยาบางอย่างที่ตัวเองเนี่ยกินอยู่ทุกวันใช่ไหมโดยที่ลูกเนี่ยจะต้องมาเล่นคอมของแม่เท่านั้นเพราะว่าลูกไม่มีคอมเป็นของตัวเองนะครับในระหว่างที่กำลังพยายามจะ search อยู่เนี่ยกล้องก็จะตัดไปเห็นแม่ยืนแอบดูอยู่ไกลๆซึ่ง <laughs> พ่อต้องบอกเลยว่าตอนแรกดูอ่ะก็นึกว่าผีเข้าใจป่ะมันอารมณ์แบบเหมือนเราเห็นผีแล้วทุกๆครั้งที่แม่โผล่มาแต่ละตอนเนี่ยมันจะอารมณ์แนวๆเหมือนเห็นผียืนดูคนอยู่อ่ะแล้วแม่ก็จะมีการส่งอารมณ์มาถึงกล้องหรือว่าถึงคนดูเนี่ยมัน ภาพทุกอย่างติดตาหลอนน่ากลัวมากๆแต่ว่าต้องบอกเลยว่าคนที่แสดงเป็นแม่เนี่ยเธอแสดงได้ดีแบบดีมากหลอนมากน่ากลัวมากแล้วก็กดดันทุกตอนจริงๆนะครับมันทำให้เราเนี่ยต้องร่วมลุ้นเอาใจช่วยตัวละครของลูกนะครับว่าให้ลูกเนี่ยผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้แล้วมันบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนไปดูจริงๆนะแล้วตอนจบเนี่ยมันหักมุมเฉลยทุกอย่างได้แบบ โอ้สุดยอดมากๆต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้คือถ้าใครที่เป็นแฟนหนัง thriller หรือว่าหนังแนวแบบระทึกขวัญนะครับน้องต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้คุณไม่ควรพลาดเพื่อนๆไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนไปตามดูกันนะครับสำหรับมัมอำมหิตหรือว่า Run นั่นเองน้ำมันก็จะรีวิวสั้นๆแบบนี้แหละเพราะบอกเลยว่าไม่ spoil ไม่อะไรทั้งนั้นแค่พูดอยากให้เพื่อนๆเนี่ยอยากไปดูตามเท่านั้นเองรีวิวดูหนังโหดในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่เข้ามาดูกันใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วไว้เดี๋ยว EP หน้าน้ำมันจะมารีวิวหนังโหดเรื่องอะไรหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีหนังโหดเรื่องอะไรอยากให้น้ำมันไปตามดูเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับและนี่ก็คือเป็นรูปแบบที่น้ำมันจะพยายามนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆฟังแบบนี้สั้นๆในทุกๆ EP นะครับจะได้มีโอกาสมารีวิวหนังบ่อยๆนะเพื่อนๆจะได้ไปตามดูตามเก็บกันรับรองว่าทุกเรื่องที่น้ำมันนำมารีวิวหรือว่านำมาแนะนำบอกต่อเนี่ยมันจะต้องทำให้เพื่อนๆเนี่ยสนุกติดใจอย่างแน่นอนเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องไหนไปติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้น้ำมันต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ